กล้วยปิ้งยายปาน
อืม
ถ้ารวมยายปานต้องบวกไปอีก50เอ้ยบวกไปอีก10กว่าปีใช่ไหมของเราอีก45 ก็ประมาณ50กว่าปี
อืม โอ้
ก็ต้องถือว่าเราเป็นรุ่น2
รุ่นสอง
ถูกไหมถ้ายายปานก็รุ่น1
ถูก
แต่ว่าจะให้ดีนี่คือต้องจิ้มเลย
ใช่ ชุบไปเลยมันจะเข้าเนื้อโห
เมื่อกี้เราจุ่มแล้วขึ้นย่างใหม่เหรอครับให้มันเข้าเนื้อเหรอ
ถูกก๋วยเตี๋ยวอ่ะทานตอนร้อนๆอร่อยมาก
นี่เข้าเนื้อเลยเนี่ยต้องมาชุบอีกรอบนึงเหรอ
หรือไม่ก็ไส้ฝอยทองใช่
โอ้โห
หรือว่าไส้ฝอยทองแล้วก็เนย
นี่มันจะไม่เข้าเนื้อก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย ปิ้งอีก <laughs> นี่สมัยคุณป้าปานก็อย่างเงี้ยปิ้งไปปิ้งมาร้อนร้อนอย่างเงี้ย
ถูก ถูก
ทำไมเราต้องใช้กล้วยหักมุกกับกล้วยน้ำว้าเท่านั้นกล้วยอื่นทำไม่ได้เหรอครับ
กล้วยหอมมัน
อันนี้ผมถามในความรู้เฉยนะ
ไส้อ่อน กล้วยหอมมันอ่อนช้อยแข็งหัก
อ่า อ๋อ
กล้วยน้ำว้าเนี่ย กล้วยน้ำว้าเนี่ยไส้มันแข็ง
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
กล้วยหักมุกเนี่ยส่วนใหญ่เห็นไหมเขาย่างทั้งเปลือกเขาไม่ได้เอามาแกะมาชุบได้ส่วนใหญ่เขาย่างทั้งเปลือกเพราะว่ามันนิ่ม
อ่า ครับ อ๋อ
มันหักง่าย
อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องมือเบาที่สุดแต่ถึงจะเอามาย่างได้แต่เดี๋ยวตอนนี้มันไม่มีของ